สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ download youtube โดยใช้เบราว์เซอร์ Microsoft Edge Chromium นะครับใครยังไม่มีสามารถเข้าไปดาวน์โหลด ได้เลยนะครับ จะมีสามเวอร์ชันเลือกดาวน์โหลดได้นะครับ ต่อมานะครับวิธีการ download youtube นะครับไปที่ตั้งค่าแล้วก็มาที่ส่วนขยาย แล้ว ให้ไปที่ Microsoft Store นะครับ ตอนนี้ให้เราพิมพ์คำว่า download YouTube Enter ครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีผลลัพธ์ ส่วนขยายต่างๆตอนผมจะ download youtube นะครับตอนนี้ คลิกเข้าไปครับ ให้คลิกรับปึ๊บ อ่าตอนนี้มันจะถาม คุณต้องการเพิ่ม YouTube วิดีโอดาวน์โหลดใน Microsoft Edge หรือไม่นะครับ ตอนนี้ผมจะเพิ่มส่วนขยายเพื่อที่จะ download youtube สักครู่นะครับอ่าเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะมีไอคอนเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปแล้วให้ไปที่ตัวเลือกส่วนขยายเนี่ยแถบนี้ครับ อ่าตอนนี้ให้เรา ก็เซฟเข้าไปปิดออกครับ ตั้งค่าต่างๆก็จะไม่ต้องคิดอะไรมากคลิกเข้าไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับปิดออกไปหมด แล้วให้ไปที่ YouTube หลังจากนั้นให้เราเลือกวิดีโอที่จะดาวน์โหลดนะครับหรือเลือกวิดีโอที่ชอบเพื่อที่ จะเก็บไว้ในเครื่องของเรานะ ทีนี้ผมจะเปิด วิดีโอตัวนี้ แล้วเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่า download วิดีโอตัวนี้ คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะถาม ให้เราดาวน์โหลดความละเอียด สามร้อยหกสิบ พี หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับตอนผมจะเลือก เอ็ม พี สี่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับคลิกเข้าไปรอสักครู่ครับแล้วมันก็จะ เด้งขึ้นมาว่าเราต้องการเซฟไฟล์วิดีโอไว้ที่ไหนส่วนผมจะเก็บไว้ที่ หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็โฟลเดอร์ e-commerce ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเซฟเข้าไปครับ อ่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเลือกเปิดแฟ้มไหมหรือเราจะไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้ครับ ส่วนผมจะไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บไว้คือ วิดีโอเมื่อกี้อยู่ไหนเนาะ ไหนวะนี่